Baby bus.
นี่คือระบบสุริยะ และนี่คือดาวโลกบ้านของพวกเรา หวัดดี ผมคือนักบินอวกาศกีกี้ ยินดีต้อนรับสู่ฐานยิงจรวดบนโลก เรามาสัมผัสชีวิตของนักบินอวกาศด้วยกันนะ แล้วก็เดินทางไปยังระบบสุริยะเพื่อสำรวจจักรวาลอันลึกลับ เปลี่ยนเป็นชุดนักบินอวกาศก่อน ชุดรัดรูป มันสามารถปกป้องกล้ามเนื้อชุดอวกาศ รัดเข็มขัดให้เหมาะสม ถุงมือ หมวกโลหะ รองเท้า เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เราไปยังฐานยิง แล้วมุ่งหน้าสู่จักรวาลกันเลย คุณพร้อมไหม เรามุ่งหน้าไปอวกาศกันเถอะ กดปุ่มและยิงจรวด 3 2 1 จุดระเบิด กดปุ่มและเร่งความเร็วจรวด ยอดเยี่ยมมาก เรามุ่งหน้าไปจักรวาลกันเถอะ ในสถานีอวกาศ เหล่านักบินอวกาศจะสามารถถอดชุดอวกาศอันหนักอึ้งได้ มีใครกำลังพยายามติดต่อเรา เรามาตอบคำถามกัน
ฉันคือด็อกเตอร์มิวมิว ฉันศึกษาส่วนประกอบคอมโพสิตของระบบสุริยะ เราหวังว่าคุณจะสามารถมุ่งหน้าไปที่ระบบสุริยะ และทำแผนที่ระหว่างดาวเคราะห์ได้
โอเค เราจะทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วงอย่างแน่นอน ตามไอคอนเพื่อหาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ทำเครื่องหมายพวกมันบนแผนที่ระหว่างดาวเคราะห์ มันคือแถบดาวเคราะห์น้อย ยานอวกาศไม่สามารถขับไปได้อีก ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะ มันยังเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะด้วย ใหญ่กว่าดวงจันทร์แค่นิดเดียว อุณหภูมิพื้นผิวของดาวพุธอยู่ในช่วงระหว่าง -173 องศาเซลเซียสในตอนกลางคืน และ 427 องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน ทำให้มีความแตกต่างของอุณหภูมิมาก ดวงจันทร์ ดวงจันทร์คือดาวเทียมธรรมชาติของโลก มันโคจรรอบโลก และหมุนตามแกนของตัวเองในเวลาเดียวกัน พื้นผิวของมันเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตที่เกิดขึ้นจากการกระแทกของสิ่งของที่มีขนาดเล็กกว่า เนื่องจากดวงจันทร์เล็กกว่าโลกมาก แรงโน้มถ่วงของมัน